นี่ไงไอ้นี่มากูว่าแล้ว skill มันแรงครับอย่าไปยุ่งกับมัน นี่ไงไอ้นี่มากูว่าแล้ว skill มันแรงครับอย่าไปยุ่งกับมัน โอ้โหมึงจะวิ่งเร็วไปไหนเนี่ย โอ้โห มามามาไหนก็ไหนไหนแล้วว่าจะหนึ่งหนึ่งแล้วเนี่ย มามึงเลยแล้วกัน นี่ไง double เค โอ เฮ้ย จริงจริงอยู่แถวนี้เปล่า โอ้ยมันเติมเลือดทันอ่ะเอาป้อมไม่แตกป้อมไม่แตกเอาแล้วกูมาทำไมเนี่ย โอ้โหไม่น่าวิ่งเข้ามาเลยเอาให้ตายเพื่อนเออนั่นละ นี่ไงโอ้ไม่ได้ งัดมึงเลยแล้วกัน นี่ไงเออตายตายตายเป็นไงท้าหนึ่ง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 มาหนึ่งหนึ่งกลับฮะไม่โกงฮะกลับบ้านก่อนแล้วกัน จากผู้เล่นเกม โมบ้า ใน พี ซี มาก่อนอันนั้น กูหนึ่งหนึ่งกับมึงเลยแล้วกันเนี่ย น่ะเห็นไหมโดนซีซีมันก็ยัง โดนซีซีมันมันยังโดน cancel อ่ะไม่น่าโดน cancel cancel ก็ได้เหยื่ออารมณ์ เหยื่ออารมณ์ อ่ะให้มึงก่อนป้อมนึง ตอนนี้แหละ นี่ไง <laughs> เหยื่ออารมณ์ ไอ้เหี้ยเออสะใจว่ะ อะไรของกูเนี่ย
Familiar, get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar.
เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะฮะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel นะครับวันนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม Marvel Super War กันอีกเช่นเคยนะตอนนี้ผมจะเล่นฮีโร่ที่มีชื่อว่า Magik เนี่ยมึงก็มาแย่งเลนบนกูเดี๋ยวโอ้กูเลือกมาก่อนนะเนี่ยอะไรวะเนี่ย อ่ะให้มันไปฮะให้มันไปเซ็งไงกูอุตส่าห์เลือกมาก่อน ไม่รู้ว่าอยู่ล่างกูไม่ซับด้วย กูแย่งคลิปมึงหมดทุกตัวเลยไอ้ carry แครวยแคราย แซด แม่งเปิดมาก็หัวร้อนเลย มาจิกนะผมจะมาแก้มือเกมที่แล้วที่ผมอ่ะ เล่นไว้แล้วมันห่วยมาก คือมันมันก็ฆ่าเยอะแหละแต่ว่ามันการเล่นมันไม่เข้ามือมันเด๋อๆหน่อย อะไรอะไร ตัวอะไรเนี่ย ติงเหรอ ติงเหรอเอาเด ติงเหรอ เฮ้ย ตีหน่อยเพื่อน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเกือบตายนะเนี่ย อือหือ เกือบตายนะเนี่ย เราก็เกือบตายเหมือนกันเข้ามาสามนะถ้ามึงมาสองนะมึงไม่รอดแน่ บอกเลย นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแอบซุ่มแอบซุ่มแล้วผมจะชาร์จออกมาข้างนอกอย่างนี้ โหย แองเจิล น่าได้นะไปช่วยเพื่อน ไปช่วยเพื่อนอย่างนี้ได้แองเจิลนั้นเนี่ย อ้าว นี่ไง
Enemy hero has been defeated.
ไอ้นี่มากูว่าแล้ว skill มันแรงครับอย่าไปยุ่งกับมัน หนีให้รอดหนีให้ได้อือหือเกือบแล้ว ผมหยิบ skill heal มาผมพลาดผมน่าจะเอา warp มาเนาะ เอา warp มาน่าจะแจ่มกว่านี้ แต่เรามี skill นี่ฟึบฟึบนี่เพิ่มเลือดครับ เราเน้นนี่มาดีกว่าเพื่อจะตีเพิ่มเลือดนะ
An enemy hero has been defeated.
ทิ้งมาเดี๋ยวทิ้งมา นี่ไง นี่ไง เพิ่มเลือดเยอะอยู่นะดูดิเฮ้ยเราแปลงร่างแล้ว อุ๊ย อื้อหือ เราแปลงร่างแล้วจะทำให้เราดุขึ้นครับผมมันเนี่ยมันสถานะแปลงร่างเข้าสู่สถานะปีศาจมันจะทำให้เราโหดขึ้น
Retreat.
แต่เงื่อนไขในการแปลงร่างก็คือต้องทำ damage ใส่ศัตรูครับ เนี่ยครับมันก็จะเก็บสะสมขีดตัวนี้ เมื่อขีดเต็มมันจะแปลงร่างทันทีเลยครับ อุ๊ย อือหือถอยก่อน ไม่บวกนะจ๊ะ
Attack.
กลับยาวครับ ไม่อยู่แล้ว อยู่ไม่ได้จ้ะ เฮ้ยได้มั้ยน่ะ โอ้โหเพื่อนหิวอ่ะ คือผมจะเล่น safe ที่สุดนะฮะ
An ally hero has been defeated.
เน้นดูดเลือดมาดีกว่า เราจะได้ยืนได้ยาวๆ ใจเย็นก่อนนะเพื่อน เดี๋ยวเรามีเรื่องแน่ เดี๋ยวเราได้บวกกันแน่
An ally hero has been defeated.
ฮึบ เดี๋ยวผมจะรอให้เขาหมดสถานะอันนี้ก่อน อื้อหือแต่มันเข้าป้อมไปก่อนอะ สถานะกระทืบเท้า เมื่อกี้คือเขาจะกัน ซี ซี นะ คือเขาจะติด ซี ซี แต่เขาโดน damage น้อยเพราะเกาะเขาเยอะตอนที่เขากระทืบเท้าเราก็จะเป็นราราชินีแหละ ไม่มีว่ะ ไม่มีว่ะ
Protect ally turret. An enemy hero has been defeated.
นั่นไง อื้อหือนิดเดียวเองอะ เฮ้ยตัวนี้มา
Retreat.
เฮ้ยเฮ้ยผิดทางผิดทางเกือบแล้วเกือบเกือบเข้าไปในป้อมนั่นดีนะเรากดหันทิศทางออกมาทัน เฮ้ยเฮ้ยใครมันโดดเข้าไปอ่ะ เฮ้ยมันออกมาได้ว่ะ เกือบแล้วใจเย็นเพื่อน ผมว่าออกดูดเลือดมา work ไหมเนี่ย ไม่น่า work หรอก เพราะมันตีไม่ค่อยไม่ค่อยรัว เอาไงดีวะ เหมือนเพื่อนจะโดน ผมต้องล็อกหนึ่งหนึ่งกับใครสักคนน่ะ แต่ไม่ใช่ไอ้นี่แน่เลย โอ้โหเว้ย โอ้โห พลาดเลยเมื่อกี้ครับ โอ้โห อุตส่าห์ล็อกหนึ่งหนึ่งแล้ว ล็อกหนึ่งหนึ่งแล้วแล้ว skill แรกว่าวอ่ะ มึงเลยแล้วกัน
An enemy hero has been defeated.
นี่ไง ได้อยู่ฮะ โอ้โห อุตส่าห์ว่าเล่นจะเล่น safe safe แล้วนะ มันก็ safe ไม่ได้ครับ
Hero has been defeated.
ไปหนึ่งหนึ่งกับใครดีว่า แองเจิลดีกว่า ตังน้อยสุด ในทีมตรงข้าม ต้องโดนเราท้าหนึ่งหนึ่งแล้วแหละ
Retreat.
ไปไหนละอ่าตรงนี้เหรอ
Assemble. Protect An allied turret has been destroyed.
มาหนึ่งหนึ่งกับเพ่เลยน้อง นี่ไง เลือดไม่เต็มนี่ชอบเลย อ่า จะไปไหน
An enemy hero has been defeated.
เออ เหมือนทำร้ายมันยังไงไม่รู้ว่ะ อย่างนี้เราเห็นตัวเลือดน้อยๆเราวิ่งไปท้าหนึ่งหนึ่งเลยใช่ไหม <laughs> มันก็โคตรเกรียนเลยแหละ ทีมทีมเราคงเกลียดเราน่าดูแหละ บอกไอ้เหี้ยเอ้ยมันจะตายอยู่แล้ว มึงไม่ท้าตัวอื่นเล่าอย่างเงี้ย
An allied hero has been defeated.
เอาป้อมให้แตกแล้วเพื่อน
An enemy turret has been destroyed.
ดูดิ นี่เนี่ยตัวเมดน่าโดน ไม่ช่วยไปกูไม่ช่วยมึงไอรอนแมน
Shut down. Protect allied turret.
โอ้โห มึงจะวิ่งเร็วไปไหนเนี่ย โอ้โห มามามาไหนๆก็ไหนไหนละผมว่าจะหนึ่งหนึ่งแล้วนะเนี่ย มามึงเลยแล้วกัน นี่ไง double เค โอ เฮ้ย
Victory streak.
เดอะติงเดอะติงอยู่แถวนี้เปล่า โอ้ยมันเติมเลือดทันอ่ะ เอาป้อมให้แตกเอาป้อมให้แตก เอาแล้วกูมาทำไมเนี่ย โอ้โหไม่น่าวิ่งเข้ามาเลย เอาให้ตายเพื่อน เออ นั่นละ
Hero has been defeated.
มันน่าจะออกแบบให้ตัวนี้เป็นแท้ง แต่ว่าเขาเขียนว่าเป็น fighter นะ แต่ว่ารูปแบบ skill มันน่าจะเหมาะกับแท้งมากกว่านะ ว่าดู skill วิ่งวิ่งเข้าไปงัดอะไรเงี้ย ท้าหนึ่งหนึ่งอะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็ skill เนี่ยที่มันง้างนานเกินไปเนี่ย เนี่ย เพราะว่า skill แต่ละอย่างมัน มันยังไงอะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายไม่ถูก
An
มึง วิ่งออกมาแล้วก็ดีเลย เฮ้ย
Ally turret.
โอ้เอ้ยมึงยังจะอ้อมกลับไปได้อีกเหรอ
Turret has been destroyed.
โอ้โห
You've been defeated.
นะที่จริงตัวมาใหม่เนี่ยมันต้องโหดเนี่ย เขาต้องปรับให้มันโหดแล้วมันก็จะเล่นได้โหดแต่นี่คือเขาปรับให้มันโหดแล้วนะแต่แต่แบบการเล่นมันแบบไม่ค่อยโหดสักเท่าไหร่ ขนาดเป็นตัว fighter นะ นี่ไง โหไม่ได้ งัดมึงเลยแล้วกัน นี่ไงเอ้ยตายตายตายเป็นไงท้าหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งมาหนึ่งหนึ่งกลับฮะไม่โกงฮะกลับบ้านก่อนแล้วกัน กลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จัดการไอ้นี่ดิ มีหนึ่งหนึ่งไหมเนี่ย ไม่มีหนึ่งหนึ่งด้วย ไม่เป็นไร ไม่หนึ่งหนึ่งก็ได้วะ บวกกันเลย นี่ไง นี่ครับ <laughs> มันมันดุกับ carry อ่ะมันสู้ มันสู้กับ fighter ด้วยกันไม่ได้อะเออถ้าเป็น carry carry บางๆหรือ mage บางๆอ่ะมันก็พอจะสู้ได้นึกออกไหมแต่ถ้าเจอ carry ด้วยกันบางทีโดน carry ตบยับเลยนะ อืม เล่นไปก็บ่นไปนะตัวเองไม่เก่งก็ไม่โทษตัวเองนะ โทษเกมนะ โอ้โหมัน flicker อีกไอ้สัตว์เอ้ย มึงจะตายห่าอยู่แล้ว มึงเนี่ย เฮ้ย คีบแอบตีบ้าน โอ้เจ็บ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  งัดไม่โดนน่ะ กูจะเย็นไม่เอาไอรอนแมนป้อมตีตายด้วย กูว่าแล้วไงมึงตกเครื่องเลยนี่มึงบิงหนีก็ไม่รอด เฮ้ยมันทำอะไรอ่ะอ๋อมันชาร์จมันชาร์จไม่มีใครเข้าไปดิ เฮ้ย สวนไหมเพื่อนไม่น่าสวนว่ะ จังหวะนี้ไม่น่าสวนจริงๆถอยเลย วาร์ปกลับแล้วกันนะ เนี่ยแล้วมันเป็น fighter แล้วแบบมันมันบางมากอ่ะเห็นไหมว่าเราวิ่งเข้าไปตายบ่อยๆอ่ะแล้วมันมี skill ออกอ่ะ คือแค่เข้าไปเนี่ยมันก็แปดวิแล้วอ่ะ <laughs> คือมันจะออกยังไงเนี่ย เนี่ยนะดูผมจะหนึ่งหนึ่งกับ fighter เหมือนกันนะ โอ้ยอย่าบอกนะ ผมจะหนึ่งหนึ่งกับ fighter เหมือนกัน ดูว่า นั่นเห็นไหม skill มันมัน skill มันเด๋อๆอ่ะ โหเอ้ยเนี่ยเห็นไหมเขาหนีได้แล้ว skill มันแบบ มันไม่ support กับการที่เป็น fighter เลยอะ
Protect An allied turret is under attack.
อ่ะถ้าจะเอาถ้าจะเอาแบบนี้จริงๆนะคือมันควรที่จะ damage แบบแรงๆเลยอะแต่นี่มันก็ไม่ได้แรงมากนึกออกไหม แบบแรงแบบไม่ต้องพึ่งของเลยอะ
Protect
ใช้แค่ skill อะเอาง่ายๆเออถ้ามันจะให้ให้ให้ช้าขนาดนี้นะ
Has been destroyed.
เนาะบางทีมันก็ยังมองว่าไม่ค่อยสมดุลเท่าไหร่เนาะ
Nice assist.
จากผู้เล่นเกม โมบ้า ใน พี ซี มาก่อนอันแน่
Defeated.
กูหนึ่งหนึ่งกับมึงเลยแล้วกันเนี่ย น่ะเห็นไหมโดน ซี ซี แม่งก็ยัง
Defeated. Victory streak.
เนี่ยโดน ซี ซี มันมันยังโดน cancel อ่ะไม่น่าโดน cancel อ่ะ ดูดเลือดมันดีกว่าไหม
Attack Surtur.
เดี๋ยวเดี๋ยว เขาบวกกันอยู่แถวนี้เราตายหาเนี่ยไม่ดูเลย เอาเป็นราตรีดีกว่าดาบราตรี อุ้ยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายตายตายมันจะท้าเราหนึ่งหนึ่งนะเฮ้ยดีนะเกาะเด้ง
Attention.
น่ะเห็นไหมมันวิ่งหนีไปมัน skill เรามันแบบมันน่าจะออกแบบให้เป็นเออถ้ามึงจะให้ชาร์จนานอ่ะน่าจะเป็นแบบ vision แหละเออแบบ vision ดีไหมไกลๆเลยอ่ะ อืมถ้ามันจะให้ชาร์จนานนะ
Rampage.
แต่นี่มันแบบโอ้โหนานแล้วแบบ ไม่ไกลอีกอ่ะ เดี๋ยวดำดิ เร็ว เราตีดอกเท่าไหร่เนี่ย ไม่เห็นว่า damage มันเยอะเกิน โอ้ยค่อยไปเอาเซอร์เทอร์ทีหลัง มาตรงนี้ก่อน
Assemble.
เออ ไม่โดนหรอเฮ้ยโดนว่ะ ดูดิ <laughs> มันน่าหงุดหงิดอ่ะมันน่าหงุดหงิดเว้ย อ๋อว่าจะท้าหนึ่งหนึ่งก็ตายแล้วเฮ้ยเดี๋ยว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 ป้อมแหกป้อมแหก เดี๋ยว เอากลับบ้านสิโอ้มึงมาตีเซอร์ตอนเพื่อนจะกลับบ้านป้อมกูแหกแล้ว ใครแม่งจังไรวะ ไอ้นี่มึงก็ตีเซอร์ไม่ดูอะไรเลย ป้อมจะแหกอยู่แล้ว เราได้นี้เราสวนแล้วเราขึ้นบ้านมันจบเลยนะเพื่อน มึงเข้าใจไหมเนี่ยที่กูพูดเนี่ย อ่ะกูล็อกมันไว้ให้อ่ะ อืม อืม เออได้ไหมเนี่ยได้ด้วยว่ะโอเคมึงแจ่มเลย โอ้ยเกือบแพ้ เกือบแพ้แบบ แพ้แบบแพ้แบบเหี้ยๆแพ้แบบอับปี
Allied turret.
มาเรามี buff เสือดำอย่าไปกลัวจะหมดแล้วด้วย เสือด้วย buff เสือด้วย เสือด้วยหัวคำ <laughs> ไอ้เหี้ยอย่าผวน
An ally hero has been defeated.
ไปแล้ว ขึ้นจบเลย รออะไรล่ะ
Attention.
เดี๋ยว นี่
I.
เงินตอนนี้ของฟูแล้วนะไม่ต้องเป็นต้องฟาร์มแล้ว รีบดันรีบดัน โอ้ตั้งนานป้อมไม่ได้เหรอเนี่ย นี่ไง นี่ไงหนึ่งหนึ่งกับ carry เราเก่งอยู่แล้วไปแล้วกู เฮ้ยอืมอะไรเนี่ย กูสู้ได้ไหมเนี่ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยมึงมาท้ากูหนึ่งหนึ่งตอนเลือดน้อยได้ไงเนี่ย
An enemy turret has been destroyed.
มึงถ้ามึงอยู่นอกป้อมนะมึงโดนกูแน่
Retreat.
โอ้โหดูเขาสายสายแท้งเต็มตัว ชิ้นสุดท้ายน่าจะเป็นอะไรวะเนี่ย ไม่รู้ป่ะแต่รู้นี่เป็นเกาะแน่นอนแหละ หืม อืม ถ้าไม่อยู่ในป้อมนะมึงไม่รอดหรอก เฮ้ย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 โอ้โหดู มันมันถึกมากอ่ะมันวิ่งมาโดน skill เพื่อนเราเมื่อกี้ นี่ครับเขาแปลงร่างเป็นปีศาจแล้วเขาค่อนข้างที่จะ อ่าเกลี้ยวกล่อมนะเกลี้ยวกล่อม คือวิ่งไล่อ่ะวิ่งวิ่งวิ่งโดน skill เลยอ่ะ อื้อหือมึง เอามา โอ้โหไกลอ่ะไกลไปอ่ะ skill ไม่ถึง แต่ต้องหาจังหวะที่จะ โอ้โหไม่ได้อีกแล้วมันในป้อมดูดิป้อมจะตีกูอย่างเดียวเลย เอาดิไม่กันจะแตกนะเว้ย โอ้โหมันกัน มันก็กัน โอ้โหดู ผมจะตายแล้วไปเอาเสือดำดีกว่าเพื่อนปะ มันมันไปเพิ่มเลือดได้อะบวกกันที่ป้อมเขามันเสียเปรียบอะ เขากลับไปเพิ่มเลือดได้อะยอน ด้วย
Clear the lane first.
มึงไม่ถอยเล่าเขาถอยกันหมดแล้วเพื่อนโอ้ อ่ะกูช่วยชีวิตมึงแล้วกันนะ อืม
An enemy hero has been
มึงรอดไหมเนี่ย คราวนี้มึงรอดแล้วกูยังไงอะ
hero has been defeated.
เฮ้ยสึกไปหาเรื่องมัน สึกไปหาเรื่องมันไงจะรอดอยู่แล้วโอ้ยมึงไล่มันทำไม เอออื้อหือมึงนี่ โอ้โห เวนเอ้ยอีตัวเมด เดี๋ยวมึงมึงอย่าหลุดออกมาจากนอกป้อมนะเดี๋ยวกูท้าหนึ่งหนึ่ง <laughs> เออเฮ้ย เฮ้ยยังไงเฮ้ยไปช่วยเขาก่อนเฮ้ยวิ่งทันไหมเนี่ย โอ้โหโอ้ดอกนี้ดูดิดอกนี้สวยเลยอะแต่ไม่โดน <laughs> มึงอันตีสวนได้สวยเนี่ยมึง skill ไม่โดนเขา เออได้เซอร์ครับมามากูจะหนึ่งหนึ่งกับไอ้ตัวนี้มึงชอบฆ่ากูใช่ไหม อยู่ไหนแล้ว แหมมันกลับไปแล้ว
Assemble.
แองเจิลก็ได้ เหยื่อ อารมณ์
I brought a little bit of limbo with.
เหยื่ออารมณ์ อ่ากูให้มึงก่อนป้อม หนึ่ง
Allied turret
คราวนี้แหละ นี่ไง
An enemy hero has been defeated.
เหยื่ออารมณ์ ไอ้เหี้ยเออสะใจว่ะ
Assemble.
อะไรของกูเนี่ย
Protect Allied turret is under attack.
ดันดัน ดันล่างดันล่าง อีกยี่สิบวิ ผมจะไปหนึ่งหนึ่งกับใครดี
Nice assist.
เฮ้ยเพื่อนเรายังไม่ตายสักคนเดียว
Enemy hero has been defeated.
เซอร์อยู่ไหนเนี่ยอ้าวเซอร์มาถึงนี่แล้วเหรอ อ้าวมึงไม่ปล่อยให้มันดันยาวๆแล้ว โอ้ยป้อมเรายังไม่ได้ครบ เอา เอาเอาตายด้วยว่ะเฮ้ย
An enemy hero has been defeated.
ว้า จบแล้ว เออเกมนี้ก็ถือว่ายังยังไม่เข้ามือเท่าไหร่ยังไม่ได้ได้ได้ดั่งใจเลยตามที่อยากได้นะ ที่จริงอยากได้ค่าเยอะกว่านี้ แล้วก็ตายน้อยกว่านี้ แต่แบบเรายังไม่ผิวพอเดี๋ยวขอไปฝึกอีกก่อนนะฮะ อ่ะวันนี้ อือหือดูดิดูดิ นี่เราทำ damage ทำ damage สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เองครับ น้อยมาก ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย